ว้าวว้าวว้าวแบล็กกี้ วันนี้เราได้รับเชิญให้ไปถ่ายรูปกับเหล่า caster คนดังต่างชาติ Roblox ด้วยนะ เห็นว่ามีอาหารอร่อยๆนะ ของเล่นเต็มไปหมดเลยนะแบล็กกี้ ว้าว แล้วเราต้องไปที่ไหนนะคะพี่อ้อมเหมียวเงา เดี๋ยวเราเดินทางไปตามแผนที่กับรอยเท้าก็ได้นะแบล็กกี้ ไปกันเถอะปาติโถถ้ามันจะลำบากลำบนขนาดนี้ นอนเล่นเกมอยู่บ้านดีกว่า ไม่นะ สวัสดีชาว Roblox ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Roblox กันเหมือนเดิมค่ะ กับด่านที่ชื่อว่า Save Denis Obby กันนะคะ ซึ่งเกมนี้นะคะ เราจะเป็นเกมด่านกระโดดนะคะ ที่จะต้องไปตามหาตามรอยเท้านะคะ เพื่อจะไปถ่ายรูปคู่กับ caster เหล่าคนดังของต่างชาตินะคะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปผจญภัยกันเลยค่ะ ไปกันเลย let's go โอ้โห ตอนนี้นะคะ เราเข้ามาอยู่ในด่านแล้วค่ะ พร้อมที่จะไปผจญภัยกันแล้วค่ะ ว้าวฮู รู้สึกว่าตอนนี้เราจะอยู่ในป่ากันนะ โอ้ เราจะต้องไปตามหาแดนิสกันแล้วนะ อ๋อเธอต้องกระโดดขึ้นไปบนขอนไม้พวกนั้นอย่าให้ตกลงมาล่ะ เข้าใจใช่ไหมล่ะ รู้แล้วแหละไปเลยฮึบ โอ้ เดี๋ยวเราต้องรีบกระโดดขึ้นไปบนตอไม้พวกนี้นะคะ ระวังกิ่งไม้ด้วยนะคะอุ้ยกิ่งไม้จะทำให้เราตกลงมาด้วยนะคะเนี่ย เฮ้ยไปแล้วไปแล้วฮึบ ไอ้ โอ้โหยอะไรกันเนี่ย ดูสิ เธอเอาอะไรมาบังเราน่ะทำให้เรามองไม่เห็นทางนะ อุ้ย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 เกือบตกนะ อุ้ยพี่ขอเกาะน้องไว้หน่อยนะคะ พี่เกือบตกอะค่ะเมื่อกี้นี้ไอ้ ฮึบโอ้โหผ่านมาแล้วค่ะ รีบ save ไปนะคะเนี่ย ไปกันต่อเลยค่ะ โอ้เธอดูดีๆนะ มันจะมีเส้นทางหนึ่งที่มันจะไม่ฆ่าเธอนะ เธอจะต้องเลือกแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเดากันเลยค่ะ ด้านขวานะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรารอน้องดิวกันนะคะ มาเลยค่ะน้องดิวแล้วก็ด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ซ้ายนะคะ โอเค <laughs> เราเดาถูกด้วยนะคะ เอาล่ะ แล้วเราก็เดินไปตามทางไม้พวกนี้ค่ะ โอ้โหถ้าจะเป็นเถาวัลย์หรือเปล่าคะ โอ้โห เล็กมากเลยนะคะเนี่ย เรียวมาก <laughs> ต้องค่อยๆเดินนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เดี๋ยวจะตกลงไปค่ะ เอาละมาถึงแล้วอ๋อ ที่เนี่ยมันเป็นถ้ำนะ เธออย่าลืมใช้ตะเกียงล่ะ ตะเกียงมันจะส่งแสงสว่างไปให้เธอไม่ให้เธอหลงป่านะ โอ้โห โอ้ที่นี่มันมืดไปหมดแล้ว แต่ว่าฉันก็ยังเห็นเธอนะ ฮิ ไฮ้นี่นายพาฉันมาที่ไหนเนี่ย ฮึบ อุ้ยเรารีบกระโดดขึ้นไปบนแท่นหินพวกนี้เลยนะคะโอ้ดูถ้ำพวกนี้สิมืดจริงๆเลย ต้องใช้ตะเกียงนะเนี่ยพี่อ้อมคะมันมืดจริงๆเลยนะคะเนี่ย โอ้ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ยตายแล้วตายแล้วฉันต้องตายแน่ๆเลยเดี๋ยวเราต้องเดินตามรอยเท้าพวกนี้ไปนะ โอ้ไม่ต้องกลัวด้านหลังของฉันเนี่ยด้านหลังกำแพงของฉันเนี่ยมันปลอดภัยนะอย่างเธอเนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรเลยตามฉันมาสิเข้าทะลุหลังกำแพงไปเลย อุ้ย เดี๋ยวเรารอน้องๆก่อนนะคะเนี่ยปฏิโถ <laughs> อุ้ย ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะด้านหลังกำแพงเนี่ยปลอดภัยจ้ะมาเลยจ้ะว้าวฮู้โอ้เราทะลุกำแพงมาแล้วนะคะตอนนี้ โอ้โหดูเหมือนว่าเราจะต้องก้าวต่อไปนะคะตามรอยเท้าเลยค่ะเอ้ยรอยเท้าเป็นเหลี่ยมเลยค่ะอุ๊ยเราเจอบ้านแล้วค่ะ โอ้โหดูสิ มีบ้านคนอยู่ที่นี่ด้วยนะเดี๋ยวเราลองเข้าไปสำรวจในบ้านดูนะคะว่ามีอะไรหรือเปล่าอะค่ะ เอ๊ะไม่มีนะคะบ้านนี้ว่างเปล่าไปหมดเลยค่ะไม่น่าจะมีอะไรอยู่ในบ้านนะคะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าค่ะอุ๊ยรอยเท้าบอกว่าให้เรากระโดดขึ้นไปนะคะบนเสาหินพวกนั้นนะคะไปเลยฮึบ ฮึบเดี๋ยวดูนำหน้าไปก่อนนะคะพี่อ้อมพี่อ้อมตามหนูมาเฮือก <laughs> โอเคเดี๋ยวน้องตามพี่มานะคะนี่ฮึบโอ้โหเสาหินพวกนี้นะคะความยาวความสั้นนี่นะมีทุกระดับเลยนะคะเนี่ยต้องกระโดดอย่างระวังมากๆเลยนะคะเพราะว่าในถ้ำนี่ก็จะค่อนข้างมืดนะคะว้าก <laughs> แวว <laughs> เนี่ย ไปเลยน้องดิวนำหน้าไปเลยจ้า เดี๋ยวนะฮึบ อีกนิดนึงฮึบ อ้อยลืมตะเกียงนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยพี่อ้ามหาแบล็กกี้ทำไมไม่มืดนะครับเนี่ยเหมียวเงาแบล็กกี้กลัวจังไรฮะไม่ต้องกลัวแบล็กกี้เราจะไปช่วยเดนิสเขานะฮึบ อีกนิดนึงอุ้ยอึบผ่านแล้วอุ้ยสุดยอดเลยอ่ะขอบอกว่ามันยังไม่จบนะ ไปกันต่อเถอะตามรอยเท้าไปเลยนะคะฮะ อย่าบอกนะว่าฉันจะต้องกระโดดข้ามไอ้แผ่นสีแดงๆเนี่ยโอ้ยมืดก็มืดเนี่ยฮึบโอ้ยดูดิโอ้ยมีทีกับไม่ทีด้วยนะเนี่ย <laughs> ผ่านมาแล้วค่ะเราวิ่งตามรอยเท้าไปเลยนะคะอู้ทะลุกำแพงไปเลย อุ้ยทะลุมาที่ไหนเนี่ยอุ้ยหนาวจังเลยอะแบล็กกี้ ดูดิไปกันเถอะแบล็กกี้โอ้ต้องกระโดดข้ามแผ่นน้ำแข็งสีฟ้าๆนี้ไปนะคะอย่าให้โดนเลยนะคะ โอเคกระโดดมาแล้วนะคะแล้วก็เดินตามรอยเท้าไปเลยค่ะ อุ๊ย โอ้โหนี่อะไรเนี่ย นี่นาย นี่เองนี่คือตัวปัญหาใช่ไหม เฮ้ย นี่นายจะอะไรกันเนี่ย นายจะมาทะเลาะอะไรกันไม่นะ นายต้องพาฉันออกไปที่นี่ ฉันจะไปหาเดนิส อ๋อฉันต้องการกุญแจนะประตูด้านหลังเนี่ยมันจะต้องใช้กุญแจไขอ่ะ เหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฉันจะต้องเป็นคนไปหากุญแจให้นายเหรอเนี่ย อุ้ยบ้านน้ำแข็งนะคะเนี่ย อุ้ย ดูดิต้นไม้หิมะปกคลุมไปหมดเลยค่ะ อุ้ยดูดิดูดิ เขาบอกว่าจะต้องใช้กุญแจนะคะกุญแจสีเหลืองเหรอ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวฉันขอหาให้นะอุ้ยนั่นไงมีเตาด้วยอุ้ยใครมาทำ คบเพลิงอยู่ตรงนี้อุ้ยอุ่นจังเลยอะแบล็กกี้เฮ้ยแบล็กกี้ก็หนาวฮะขนแบล็กกี้แข็งเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วฮะนะคะเนี่ยพี่อ้อม อุ้ยแข็งใจอยู่นะแบล็กกี้เดี๋ยวพี่อ้อมจะพาแบล็กกี้กลับบ้านนะ โอ้โห อย่าบอกนะ นายบอกว่าให้ฉันไปเอากุญแจเหรอต้องไต่ต้นไม้ไปเหรอนี่นะฉันจะเหยียบหัวนายขึ้นไปเลย <laughs> อุ๊ยฮึบอ้าย <laughs> ตกน้ำเลยอ่ะ อุ้ยหนาวไปหมดเลยนะคะเนี่ย อุ้ยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวลองอีกครั้งนึงนะคะกระโดดขึ้นไปบนหัวแอปเปิลเลย ไอ้นี่ขอเหยียบหัวแป๊บนึงนะเพื่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฉันตั้งหลักก่อนนี่ <laughs> เหยียบหัวขึ้นไปเลย แล้วก็กระโดดขึ้นไปต้นต่อไปฮึบ ฮึบเดี๋ยวภารกิจนี้นะคะเราจะต้องไปเอากุญแจมาไขประตูค่ะฮึบ ก่อนที่น้องๆจะมานะคะเดี๋ยวพี่อ้อมจะต้องรีบไปเอากุญแจมาให้นะคะแป๊บนึงนะคะน้องๆอุ้ยนั่นไงเห็นกุญแจอยู่ลิบๆอยู่ตรงนั้นอุ้ยเราต้องไต่ไปต้นนี้มีต้นไหนบ้างที่ว่ามันใกล้ๆฮึบโอ้ยเฉียวไปนิดเดียวเองเกือบตกเลยอะแบล็กกี้ พี่อ้อมอย่าตกนะคะขนแบล็กกี้เปียกไปหมดแล้วคะเนี่ยอุ้ยพี่อ้อมจะพยายามนะแบล็กกี้นั่นไงนั่นไงกุญแจอยู่ข้างหน้านั่นเองนิดเดียวเฮ้ยฮึบอ้าสำเร็จแล้วได้กุญแจมาแล้วเย้ ตอนนี้นะคะเราก็ได้กุญแจมาแล้วค่ะเย้โอ้โหกุญแจลูกเบ้อเร่อเลยลูกเท่าบ้านเลยกุญแจเนี่ย <laughs> เอาละค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราไขกุญแจเข้าไปเลยค่ะอุ้ยอย่าบอกว่าต้องสไลเดอร์ลงไปอ่ะใช่แล้วใช่แล้วโอ้โหเธอจะต้องสไลเดอร์ลงไปนะเด็กน้อยไปกันเลยว้าฮู้โอ้โหหน้าทิ่มลงไปเลยค่ะใครก็ได้เปิดไฟหน่อย <laughs> โอ้โห นี่มันสะพานนี่นะเฮ้ยสะพานที่เนี่ยมันไม่ปลอดภัยซะเลยนะเนี่ยใช่แล้วมันมีไม้อยู่ไม่กี่ซี่นี่เองฮึบโอ้โห ใครนะช่างสร้างสะพานเฮ้ยเกือบตกนะฮึบประหยัดจริงๆเลยทำไมประหยัดแผ่นไม้อย่างนี้ ว้าวมีเครื่องดื่มจับเลี้ยงเก๊กฮวยให้กินนะเนี่ยโอ้ยสดชื่นนะเก๊กฮวยจับเลี้ยง เป็นเครื่องดื่มชูกำลังที่ดีจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้โหทะลุกำแพงออกมาแล้ว ดูนั่นสิ เธอนั่นเธอดื่มโซดาอยู่เหรอ มีคนเขาก็หิวอยากจะกินโซดาเหมือนเธอเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยไม่ได้หรอก ฉันจะกินจับเลี้ยงกับเก๊กฮวยก่อนนะ เพิ่มพลังงาน แน่จริงมาจับฉันสิ อ้าว <laughs> บอดติดบั๊กนะคะ ไม่ยอมมาจับนะคะเนี่ยเดี๋ยวฉันจะแบ่งน้ำเก๊กฮวยกับจับเลี้ยงให้นายกินนะเปล่า เลือดลดเลย ไม่เอาแล้ว ไปดีกว่าวิ่งไวเลยว้าว ว้าว ผ่านด่านมาได้แล้วค่ะโอ้ยแล้วห้องนี้ก็เป็นห้องของรางวัลของเรานะคะโอ้ยนี่ไงแบล็กกี้ เราเจอคู่ฝาแฝดแบล็กกี้แล้วนะ นั่นไงกำลังจะกินข้าวด้วยแหละอู้อาหารกระป๋อง อ๋อฮันดี้ฉันชื่อแบล็กกี้นะ นายชื่ออะไรอ่ะ โอ้ดูดิ โอ้ยมีโต๊ะให้ด้วย โต๊ะไว้ทำอะไร เคลี้ยงใส่หัวกัน <laughs> ว้า ฉันไม่ยอม ขอด่านยาวๆกว่านี้หน่อยได้ไหมเนี่ยไอ้ อย่างนี้มันต้องอาละวาดไม่ล้มโต๊ะเลยว้า ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอม แค่นี้เองเหรอ ทำไม ทำไม <laughs> อู้น่ารักนะเนี่ย โอ้มีหน้าให้เปลี่ยนด้วย โอ้ขอเป่ามังฝรั่งเลยนะ ปุ้ง <laughs> โอ้ speed โอ้ double speed นะคะ นี่ โอ้โหยอุ้ย แบล็กกี้ โอ้มีแบล็กกี้อีกตัวนี่ พรมวิเศษ นี่ <laughs> ว้าวฮู สนุกจังเลย พรมวิเศษ โอเค เราขี่พรมวิเศษมาเล่นด้วยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเปลี่ยนตัวละครดีกว่า นี่ เดี๋ยวกันนะ ฉันจะเปลี่ยนเป็นดีนิช โอ้ ดูสิ ฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเป็นนายแล้ว I love cats ว้าว I love cats สุดยอดไปเลยเจ๋งเป้งสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลย ว้าว ดูดิ ฉันเปลี่ยนเป็นตัวซับด้วยนะ ว้าว เขียวอือเลย <laughs> อเล็กซ์ โอ้ ว้าว นายนี่สุดยอดไปเลยนะ อเล็กซ์ ดูดิ <laughs> รูปน้องหมาด้วยนะ โอ้ แล้วเสื้อสุดท้ายในคอ โอ้ เสื้อแอปเปิล สุดยอดเลย ดูดิ <laughs> โอ้ นี่ไง เปลี่ยนแล้ว ว้าว โอ้อีกคนนึงเนี่ยนะฉันลองเสื้อนายหน่อยนะเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย พี่อ้อมคะน่ารักทุกตัวแล้วนะคะเนี่ย เสื้อผ้าเหมียวเงาอ้าว นี่เรามีให้ถ่ายรูปคู่กับดารา caster ด้วยนะเนี่ย ว้าว ดูดิ มากันครบทีมเลยนะคะอ่ะพวกเรายิ้มนะ one two three cheese <laughs> น่ารักจังเลยนะคะ ด่านนี้นะคะก็เป็นด่านน่ารักด่านหนึ่งเลยนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบก็สามารถจะลองเข้ามาเล่นดูได้นะคะ เป็นด่านสั้นๆค่ะ เอาละค่ะน้องๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการผจญภัยของพวกเราในคราวนี้สนุกกันไหมล่ะ เตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อ้อมด้วยนะ วันนี้ต้องลาไปก่อนละบ๊ายบาย